นี่แหละค่ะเบอร์
มามาถุงขนมมาจะให้เบอร์อีกรอบหนึ่ง
เบอร์นี้แหละจะบอก096
เดี๋ยวช้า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 
096
096
283
283
5718
โอ
5718 โอ้หลานคนเก่ง
้ จำได้แม่นเลย
จำได้แม่นขนาดนี้เชียวนะ
จำได้แม่นเลย
นนพอชิดน่ะอยากได้เอาของลูกน่ะอยากได้อะไรให้
นี่นะเบอร์โทรเนาะนะครับผม
เหรียญก็ไปด้วยเดี๋ยวไปช่วยเลี้ยงหน่อย
อุดหนุนทั้งขนมน้ำพริกได้เหมือนเดิม
ยังมีเหมือนเดิมนะคะน้ำพริกปลาทอดมีเหมือนเดิมนะคะ
นะยังมีเหมือนเดิม ครับผมแล้วปลาหลดมีไหมช่วงนี้
มีค่ะแต่ยังไม่ได้ตากนะคะ
มีแล้วนะปลาหลดมีแล้ว
ยังมีเหมือนเดิม
อันนี้ก็เป็นแม่นกน้อยนะคะเนี่ยนะคะ
ท่านนะที่อุดหนุนสินค้าแม่นกนะครับนะสนใจน้ำพริกสนใจปลาสนใจขนม
สนใจกล้วยฉา
กล้วยฉาบข้าวเกรียบนะโทรหาได้เลยนะครับ
โทรหา
กล้วยฉาบสามรส มีทั้งเค็มหวาน
สอง
เดี๋ยวเดินหาส้มตำก่อนนะคะ หลังจาก
โอ้ยมองหาพี่มนต์ไม่ทำลงทานส้มตำ
มาดู มุมนี้นะคะ โอ้ยส้มตำ
สวัสดีป้าออน
ขอสักหน่อยพอดีอาหารเที่ยง
ค่ะ ปาโท มาฮอดมองนี่ละน้ำลายเฮียเลยแหมหวัดดีจ้า เอาว่าแม่นผู้ใดแหม ไปเฮ็ดศัลยกรรมหน้ามาใหม่บ่คือรอกว่าเก่าแหม อุ้ย
แต่ปะ
โอ้ยเห็นแล้วก็น้ำลายเฮีย
มันไหน มันบ่เผ็ด
อันนิดนึงแล้วคน
มันบ่เผ็ด
อันนี้ก็ได้นะพี่มนต์
แม่น ของไปของมัน
มาอันนิดเดียว
เอานิดเดียวบ่เอา
สองบ่วง
เอาถ้วยนี่ก็ได้อันนั้นไม่มีน้ำมัน
แต่มันมีน้ำมันเพราะว่าอันนี้ก็เป็นโรคเดียวกันก็ไม่โรคกัน
จ้า
โดนมันเลยเนาะ
เห็นส้มตำแล้วจี๊ดจ๊าดเลยนะคะ
ฝีมือพี่มนต์อร่อยอยู่แล้ว อันนี้20ค่อยเจอกันอีกที ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อาเธอนี่มี
ตำบักหุ่งนะโอ้ยก่อนกินกับข้าวเหนียวแล้วเมื่อเช้านี่แต่ว่าก็ เพิ่นหิวไปหิวมาจนว่าคายเครื่องแหละแม่ แม่น กินจนว่าเกลี้ยงมินลิน แซ่บแซ่บ
ตำซ้ำบักฮุ่งเบิดจ้ะ
อ๋อนี่บ่บักหุ่งยังซ้ำนี่บ่
ตำซ้ำบักหุ่งเบิด
แซ่บได้ขนาดตำแซ่บแซ่บกินจนเบิดถ้วย
อ๋อโอเคค่ะ แซ่บอีหลีขนาดเพิ่นหิวไปหิวมาเนาะป้าใหญ่เพิ่นว่าเฮาไปเอามาเฮาเอาส้มตำมาว่าซั่น นี่เด้กินแม่ว่าซั่นโอ้ยคายเครื่องแล้ว แต่ก็แซ่บ แซ่บสะใจดี
แม่บ้านรู้สึกเอาโฟกบ่ผิด
รอคิวก่อนนะฮะ
หอมปลาแดกเด้
เอายังไม่รอ
คนน่ะเบิ่งรถเด้อนี่ ปลาแดกแม่หอมอุ้งตุงอยู่
หอม
หอมค่ะ
บวงสรวงครั้งแรกไป ของจ่า
ออกมาแล้ว
เดี๋ยวของจ่ายไม่พอต้องเพิ่มอันนี้หน่อย ลูกโดด
อุ้ยอุ้ยสวัสดีค่ะ
ไม่กลัวหิวกลัวหิวครับ
ส้มตำ
มาถามตั้งว่าส้มตำให้
ส้มตำหายนะ
ไปเอาเขาส้มตำ
ไอ้ผู้นี่เด้อแกล้งเพิ่นเด้อโอ้ยเนาะรู้ตนเพิ่นก็ด้อเพิ่นไปหาข้าวเพิ่นละว่าเอ้าส้มตำเฮียว่าซั่น
จากสีสง
มะละกอก็เหิมด้วยนะคะ
พอดีไปเมื่อวานนี้ไป
ตำมะกอเหิมเด้อกำลังต่อแถวถ่าเอาอยู่ตอนนี้
จะเสียก็จะเก็บของเก็บไส้กัน
แม่ค้าคนสวยกำลังตำอยู่ ตามคิวค่ะ ตามคิว
โอ้จ้า เดี๋ยวมา